สวัสดีครับผม นี่ครับมาลุยครับ งานตัก มูลวัวขึ้นรถนะครับผมเนี่ย อันนี้เป็น Kubota นะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม รุ่น KX033 นะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับผม ตัว3ตันกว่านะครับผม 3.3 ตันเนาะตัวนี้ครับ ดันมาได้เห็นไหมครับมี ลีดเดอร์ใบ ดันดินได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ครับผม นี่ข้างบนนี้นึงจะตุนะครับผมเห็นไหมครับว่า ต้องอาศัยความชำนาญจริงๆในที่แคบๆนะครับผม ถ้าคนขับไม่คล่องหรือไม่ชำนาญนี่ก็ มีสิทธิ์ที่จะโดนได้นะครับผมอันนี้เขาน่าจะ ชำนาญแล้วครับผม ไม่ได้ยอไม่ได้บ้ายอให้เขานะครับ <laughs> นี่ครับ อย่างผมเนี่ยถ้าขับนะโดนแน่เลยครับข้างบนเนี่ยไม่เหลือข้างบนข้างล่าง แต่ก็ไม่คงขับไม่เป็นนะครับ <laughs> อ๋อเกือบเสร็จแล้วครับผม โอ้คอกหนึ่งไม่น่าจะเหลือไม่น่าจะหมดนะครับผมเพราะว่า ต้องได้ขุดอีก 2-3 ข้อ ไอ้สามต้องได้ใส่อีกประมาณ2รถนะครับผม รถเห็นไหมครับคอกเดียวก็รถคันนี้ก็จะเกิดจะเต็มแล้วครับผม โอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับผม